ทะเลาะกันของนิวจิ๋ว
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายครับพี่พี่พี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเล
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 เอาลงก่อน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 
ว
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ซองก็ปิดสิไหนย้อน
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกมาจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีพี่เสกโลโซอยู่นี่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปเลยไป
เออไปก็ได้
ไป
อย่างนี้มานี่เลย อย่างนี้เลยลูก เจ๊
ไม่มี
นี่น้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
อ๋อไม่ใช่นะคะเจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบออะไรกบอยู่ในกาน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะให้ร้านเจ๊งเลย
เออ ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นเล่า
เฮ้ย มันเข้าไปอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อืมขมมากเลยค่ะ
แล้วหน้า โดนฆ่าทั้งขวัญบานแน่ๆเจ๊ อยากเกี่ยวกับฉันดินะ
บี้เดอะสกา อะไรแกว่าบี้เดอะสกาก็แกบ้าเดอะสตรีไง
แกว่าใครโกง
ได้เรื่องไหมไหม
ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้ นี่แกโกงลำสองลำสี่นี่อยู่ในเองนะคะ ทุกคนทุกคนมาดูแล้วมาดูแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้พ่อค้าหัวหมอกองตาช่างมาเร็ว
คุกตรงไหนแกอย่ามาเล่นเกมนะ
ปั๊มนะฉันเอาเชือกผูกไว้ตรงนี้ฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อยปักปั๊มเหรอดูนี่
ผู้หญิงเหรอดูดิ
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าไหมเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยจะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออเออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ในเวลาโดนจับมาต่อยมันใครแบบนี้จะแน่ๆโอ้จับแกให้ถึงสันพิชนเลยแกไปเชียงใหม่หรือเปล่าโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับผมจะเป็นค่ายมวยซ้อมกับปิดเสียงอะไรแล้วนะครับผมจะรักปามี่ให้ถึง
พี่ปล่อยผมนะนะผมกลับไม่ลูกค้าแล้วนะ
นี่
คุณคุณนะครับ
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
เขาไม่มีสิทธิ์จะไปฟ้องหอใจแล้วเลยปะโทงั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเอง
เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้น อยากเรียกร้องนะ
โนนไปคุยกับค่ายมวยซ้อมกับปิดเสียงอะไรไปไกลๆเลยไปเลย
ตำรวจเถอะ
ไปเลยไปผมขอร้องนะ
ไม่ต้องมาสอนกับปิดกับปล่อยอะไรทั้งนั้นโกรธ
ไป